อ่ะโอเคนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วตายนะ เดี๋ยวดูวิธีนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วตายนะ ให้ดูวิธีนะ คือตอนกดเข้าอะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราเลือกเกิดใช่ไหม มันจะมีภาพแบบวืบอะวืบอะมันจะมีภาพวืบก่อน มันจะลงพื้นนะครับ ให้ภาพมันวืบลงพื้นก่อนนะแล้วค่อยกดเกิดอะเข้าใจปะ แป๊บนึงนะ ทำไมของผมแม่ง ไม่เกิดวะ เนี่ยให้มันวืบลงอย่างเงี้ยเห็นปะ ถ้าเราเลือกเกิดอะให้มันวืบลงอย่างนี้ก่อนอะ แล้วค่อยกดเกิด อีกที นี่เห็นปะ ให้ภาพมันวืบลงอย่างเงี้ยก่อนนะครับ ให้มันนิ่งๆก่อนอะแล้วค่อยกดเกิดมันจะไม่ตายนะ บางคนกดเลือกแล้วกดเกิดงี้เลยไม่ลงมามันก็บางทีจะตกแมปตายนะครับ
I'm not worried, he shoot like he Curry. Glocks with a extension, this shit holding 30. Catch a op and this shit gon' get.